กลับมาที่รายการเส้นทางนักขายนะครับช่วงนี้เป็นช่วงไลฟ์สไตล์สบายๆกับอาจารย์อุทิศครับขณะนี้อาจารย์อุทิศอยู่กับเราในรายการแล้วครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
อาจารย์สัปดาห์นี้อาจารย์ไปรับประทานไปเที่ยวไปวัดที่ไหนมาบ้าง
ครับ โอ้โห แต่ละวันนี่ภารกิจมันเยอะจริงๆนะอาจารย์นะ
เยอะนะ
ผมว่าแป๊บเดียวเอง
แต่ผมดูอาจารย์ผอมลงนะ
อ๋อครับอาจารย์ครับพอดี
อาจารย์ทำอะไรมา
เรียกว่าเรียกว่าไม่ถือศีลแปดก็ <coughs> ศีลแปดนะอาจารย์นะ
อ๋อจริงเหรอ
ก็พยายามจะทานข้าวมื้อเช้าสักมื้อหนึ่ง
ครับ
แล้วก็กลางวันกับกลางคืนก็พยายามงด
อ๋อได้ผลนะอาจารย์อาจารย์ลดลงไปเยอะเลยอ่ะ
เพราะว่า เพราะว่าน้ำหนักมันเกินนะอาจารย์ น้ำหนักจะเกินร้อยขึ้นมาก็ต้องบีบให้ลงต่ำกว่าร้อย
ครับ
หุ่นไม่ดีเหมือนอาจารย์ครับอาจารย์หุ่นดีครับ
อ๋อ ไม่ไม่ ไม่ไม่แต่อาจารย์คนเรามันต้องมีเนื้อบ้างนะมันจะผอมอย่างเดียวก็ไม่ได้นะมันต้องมีเนื้อบ้าง
ครับ อืม ครับ
ครับ
ก็พอดีกินอะไรมันก็อร่อยนะอาจารย์นะ
กินอะไรก็อร่อย
ครับ
ผมไม่ผมคิดว่ามันเข้าหน้าร้อนหรือเปล่า
เหรอครับ
เข้าฤดูกาลหน้าร้อนเลยทำให้อาจารย์อุทิศไม่ค่อยเอ่อทานอะไรหรือเปล่า
น่าจะมีส่วนด้วยนะครับอาจารย์ครับ
มีส่วนด้วยนะ
ครับ
เออ
ก็ที่สำคัญคือทำงานหนักแล้วก็ไม่เพลียนะครับก็ต้องแนะนำสปอนเซอร์ผมนะครับ
ครับ
นี่ก็คือดีเบรมนะครับอาจารย์ครับดีเบรมเนี่ย
ได้อาจารย์ ดีเบรมนะเกี่ยวกับเรื่องการบำรุงสมองนะ
โอบำรุงสมองแล้วก็ไม่เพลียนะครับอาจารย์ครับ
ครับอ่า
รบกวนกล้องดูหน่อยนะครับ
ได้กล้องจับนิดนึง
ครับดีเบรมนะครับนี่ครับนี่ต้องขอบคุณนะครับที่
โอเค ครับ
ช่วยเรื่องค่าน้ำมันลดเรื่องหลายๆเรื่องนะครับ
ครับได้
นี่หนังสือดีๆที่อยากแนะนำแล้วก็
ครับ
เล่มนี้เล่มแรกนะครับ จะเป็นเรื่องสิบกลยุทธ์นะครับ
ครับ
ฉุดธุรกิจให้ล่มจมนะครับ
อ่าฮะ
จะเป็นของโดนัลด์ คีโอนะครับ คนนี้คนนี้จะเป็นคนดังคือเป็น
ครับ
ซี อี โอ ของโคคาโคล่า
อ๋อ
ครับหนังสือเล่มนี้ดีเป็นหนังสือออกใหม่นะครับอาจารย์ครับ
ครับ
น่าหามาอ่านนะครับ
ครับ
เป็นแนวเลือกว่าเป็นแนวเรื่องของกลยุทธ์ คือจะบอกเราเลยว่าถ้าเราไม่อยากเจ๊งเจ็บจน จะต้องเตรียมตั้งรับสิบเรื่องยังไงนะครับ
ครับ ครับ
ครับ ส่วนอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้จะแนะนำเป็นหนังสือดีเหมือนกันนะครับ อย่างที่เคยคือจะพยายามแนะนำธรรมะควบคู่กับการบริหารจัดการนะครับ
ครับ ครับ
จะเป็นหนังสือของหลวงพ่อจรัญนะครับ
ครับ
พระธรรมสิงหบุราจารย์ที่ท่านมีลูกศิษย์เยอะอยู่แล้วหนังสือชื่อทานศีลภาวนา
ครับ ครับ ครับ
นำพาพ้นกรรมนะครับ
อืม
จะเป็นของสำนักพิมพ์เรียงเชียงนะครับ หาซื้อในเซเว่นได้ เล่มหนึ่งบอกแล้วตกใจนะ ผมก็งง สิบแปดบาท
ครับ
อืม นี่ดี
หนังสือดีนะฮะหลวงพ่อจรัญผมก็เคยไปกราบท่านนะฮะที่สิงห์บุรี
ครับเป็นหนังสือดีมากครับ อ๋อถูกต้องครับอาจารย์ครับ
ปฏิบัติหนักมากไปปฏิบัติถือศีลแปดบวชเนกขัมมะแล้วก็
อ๋อ ครับ
นั่งวิปัสสนา
อ๋อ สุดยอดเลยครับอาจารย์ครับ
แต่ฝึกหนักฝึกหนักแต่ชอบชอบ
ครับ ครับคือผมว่าช่วงนี้ผมคิดว่ามันเป็นช่วงที่เราคนไทยทุกคนจะต้องทบทวนกันนะครับเพราะว่าโดยเฉพาะในประเด็นที่แตกแล้วก็แยก
นะฮะ ครับ ครับ
ครับ นี่ผมอยากจะให้แง่คิดกับคนในสังคมทั่วไป เพราะผมเชื่อว่าในประเทศเราเนี่ยคนฟังรายการของอาจารย์เยอะ
เยอะ
ครับ แล้วผมอยาก
แฟนคลับเราเยอะนะอาจารย์
ถูกถูกต้องครับอาจารย์ครับ
ครับ
คือ คือบางทีเราต้องรักกันให้มากยามนี้ไม่รู้จะพูดอะไรนะอาจารย์นะพูดได้คำเดียวเลยคือไม่ว่าจะอยู่เหนืออีสานใต้กลางหรือตะวันออกตะวันตก
ครับอืม ครับ ครับ
เราเราต้องรักกันให้มาก
ครับ
มีแค่เรื่องเดียว
อืม
คือผมกำลังมองว่าสิ่งที่น่ากลัวเรื่องกว่าการขัดแย้งทางความคิดเนี่ยเป็นเรื่องของภัยธรรมชาติ
ครับ
ถ้าอาจารย์ดูเรื่องภาวะโลกร้อนเรื่องอะไรต่างๆนะครับอาจารย์ครับภัยธรรมชาตินี่น่ากลัวมาก
ใช่
เราเราคงเห็นพายุไหเยี่ยนปีที่แล้วพัดจากพัดจากทะเลขึ้นมาครับ
ไม่ต้อง อาจารย์เร็วๆนี้ญี่ปุ่นโตเกียว
ครับ อืม
หิมะตกหนัก
ลอนดอน
อเมริกาตกตกหนัก
ครับ ที่ลอนดอนอาจารย์เห็นไหมครับน้ำท่วม
ครับอืม
ก็คือเรื่องนี้ผมว่าจริงๆไทยต้องรวมใจทั้งชาติว่าเอ๊ะเราจะระวังเรื่องภัยธรรมชาติตัวนี้จริงนะครับ
อันนี้สำคัญมากแล้วตอนนี้เรากำลังจะภัยแล้งด้วย แล้วก็น้ำทะเลหนุนอีกโอ้โห
โอ้
น้ำเค็มเยอะมาก
อือหือ
ปัญหาเยอะมาก
คือคือผมดูสะท้อนจำลองเหตุการณ์ที่ฟิลิปปินส์ไหเยี่ยนผมยังยังระดมพรรคพวกส่งเงินไปช่วยฟิลิปปินส์ทั้งที่ก็ก็ไม่คุ้นเคยกันนะครับแต่เราคิดว่ามนุษยธรรมเราเห็นสภาพนะอาจารย์นะว่าเขาบอกเลยว่าที่เขาเจอสภาพเนี่ยคือเขาเขาเคยเจอแต่น้ำจากภูเขาลงมา
ครับ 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 ต้องช่วยกัน ถูก ครับ
อันนี้คือเขาเคยชิน
ผมเห็นนะ สิบ ปีที่ผ่านมาอาจารย์นับสถิติได้นะตั้งแต่เฮติ
ครับ ครับ อืม
ตั้งแต่หลายหลายที่เลยนะสึนามิหลายที่
ครับ
โอ้โหเกิดภาวะอย่างนี้เยอะมาก
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
โอ้โหแต่นี่เขาเจอสภาวะน้ำจากทะเลหนุนขึ้นมาด้วยน้ำภูเขาลงมาด้วย
ใช่ ถูก ถูก
คือผมก็เลยบอกว่าจริงๆเราจะต้องเฝ้าระวังกันเรื่องนี้ด้วยนะครับผมว่าเป็นเรื่องสำคัญเพราะตอนนี้บางหลายๆบ้านเริ่มบ่นน้ำประปาเค็ม
ใช่ ครับ น้ำประปาเค็ม แล้วตอนนี้จะไม่มีน้ำ น้ำจะแล้ง
น่ากลัวครับอันนี้
อืมเกษตรกรจะปลูกข้าวไม่ได้ ปลูกปลูกเกษตรกรไม่ได้
นี่ครับ
อืม
ครับทีนี้ก็เลยกลับมาถึงความเฮงที่จะเสนอวันนี้นะครับเลยอยากจะสี่เรื่องนะครับอาจารย์ครับที่พ้นสภาวะเจ๊งเจ็บจนก็คือแปลกใหม่ใหญ่ดัง
ครับเรื่อง ครับที่หนึ่งคือ ค่ะ แปลก
ครับแปลกใหม่ใหญ่
ใหม่ ใหญ่
ดัง
โอเค ดัง
ครับคือคือผมว่าอาจารย์สังเกตดูไหมครับว่าบิลเกตสตีฟจ็อบอะไรพวกนี้หรือว่าแม้กระทั่งอย่างอะไรครับใครต่อใครที่ทำ
ครับ
Amazon หรือว่าทำ Facebook อะไรพวกนี้
ครับ
ก็จะเป็นคนที่คิดนวัตกรรมอยู่ตลอดเวลา
ใช่
จนเงินไม่จนความคิด
ครับ
คือต้องใช้เทคโนโลยีใช้อะไรผสมผสาน
มาช่วย
ให้แปลกเห็นไหมครับข้อแรกนะอาจารย์นะแปลกนะครับแปลก
ครับ ครับ ให้แปลกทำอะไรให้แปลกๆไว้
ถูกต้องครับแปลกนี่คือบางทีก็ของเดิมเนี่ยแต่ก็มา
ครับ แปลกแต่ไม่ประหลาดนะ
ถูกต้องครับอาจารย์ครับ
ต้องแปลกแต่ห้ามประหลาด
ใช่ครับนี่อันแรกนะนะครับ
โอเค ครับ
อันที่สองคือใหม่นะครับอาจารย์ครับอาจารย์สังเกตดูไหมครับว่านิสัยของคนทั่วโลกเนี่ยโดยเฉพาะ Gen Y Gen Z เนี่ยขี้เบื่อ
ครับขี้เบื่อ
ครับ
ไม่ชอบ
ครับ
อืม ชอบอะไรใหม่ๆโอ้โห
ถ้าเขาไปเจออะไรแบบเก่าๆนี่เขาเบื่อ
ไม่ ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย
ครับ
ทุกอย่างต้องเปลี่ยน เปลี่ยนทุกวัน
ครับแล้วกระแสเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับอาจารย์ครับนี่ผมบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้คนก็ชอบอะไรที่สดๆแล้วก็ใหม่ๆ
อืม ครับ ครับ
แม้กระทั่งรวมไปถึงเรื่ององค์ความรู้หรือการศึกษานะครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้ผมยังมองเลยว่าเดี๋ยวนี้คนเบื่อเรื่องที่ต้องไปนั่งเรียนในห้องสี่เหลี่ยม
โอ้ย หมดสมัยแล้วอาจารย์
อาจารย์อบรมอยู่อาจารย์คงจะเห็นแนวโน้มนี้ชัดเจนนะครับ
มากเลย
ครับ
นะ ทำให้ บางคนก็มาเลือกมาอบรมข้างนอกนะบางทีในมหาลัยก็เรียนไม่ได้
อืม นี่แหละครับ
นะครับเป็นลักษณะแบบนั้น
ครับนี่คือสิ่งที่เราเจอเรื่องใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นผมว่าครูอาจารย์สมัยนี้จะต้องอัปเดตตัวเองตลอดเวลาให้ใหม่
ครับ ผมเองก็ต้องหาวิธีการสอนใหม่ๆนะอาจารย์สอนสอนแบบเดิมๆไม่ได้นะอาจารย์เขาก็จะเบื่อแล้วเขาจะง่วง
อ่ะผม ผม ผมเช่นกันนะครับอาจารย์ครับขนาดผมเองเนี่ยเราก็คิดว่าเราเรียนมาเยอะแล้วแต่เราก็รู้สึกเราก็ต้องมานั่งอ่านตลอดอาจารย์เห็นไหมครับผมจะมีหนังสือใหม่ๆเรียกว่าทันกระแสมาให้อ่าน
ครับ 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 ดีฮะ ครับ ครับ
อันที่สามด้วยด้วยนะครับอาจารย์ครับอันที่สามก็คืออย่าคิดว่าเรื่องใหญ่ไม่จำเป็น
ครับ
คำว่าใหญ่ผมเนี่ยก็คือเมื่อสมมติว่าจะทำ โอท็อป หรือจะทำ เอส เอ็ม อี อะไรแล้วแต่นะครับอาจารย์ครับพยายามที่จะเจาะอะไรที่ออกใหญ่ให้ได้คืออย่ามองแค่ในท้องถิ่นตัวเอง
ครับ ผมผมกำลังหมายความกำลังอาจารย์กำลังหมายว่า think big หรือเปล่าคือคิดใหญ่คิดการใหญ่ไว้หรือเปล่าคือเอาของเราไปขายต่างชาติได้อะไรอย่างนี้ป่ะฮะ
ก็ คือรับออเดอร์ให้ได้ใหญ่ๆครับความหมายผมนะอาจารย์นะคือคือรับออเดอร์ใหญ่ๆให้ได้เพราะว่าผมสังเกตดูนะครับว่าเดี๋ยวนี้หลายคนเนี่ยถ้าเวลามีเครือข่ายต่างชาติอย่างน้อยสักหนึ่งประเทศเนี่ยเวลามีออเดอร์เข้ามาเนี่ยล็อตเดียวอยู่ได้อาจจะห้าปี
อ๋อโอเครับออเดอร์ใหญ่ ครับ
ครับการทำอะไรใหญ่ๆนี่เป็นเรื่องจำเป็น
ครับ
ครับนี่ผมว่านี่คืออันที่สามนะครับ
มีมีนักขายหลายคนบอกว่าเวลาเราขายของอ่ะ
ครับ
เราขายของถูกกับขายของแพงเนี่ยหรือขายขายออเดอร์เล็กๆกับออเดอร์ใหญ่ๆเนี่ยเหนื่อยเท่ากัน
ครับ อ่าจริงไหมครับ
ผมว่าจริงนะ
ครับ
เหนื่อยเท่ากันคือไม่ใช่บอกว่าขายของเล็กๆแล้วจะไม่เหนื่อยไม่ต้องอธิบายนะมากมายก็ต้องอธิบายมากมายขายของใหญ่ๆก็อธิบายมากมายในนะอธิบายครั้งเดียวได้ออเดอร์ใหญ่ดีกว่า
ครับ ครับ ถูกต้องครับอาจารย์แล้วอันสุดท้ายที่ผมอยากเสริมคือดังครับอาจารย์ครับคำว่าดังคือผมยกตัวอย่างครับอยู่ริมทะเลอย่างแถวบางแสนเนี่ยไม่ใช่ไปวางอะไรครับเปิดร้านขึ้นมาแล้วก็ไม่มีกลยุทธ์ในการให้คนสนใจอาจารย์เห็นแถวอ่างศิลาไหมครับ
ครับ ดังอืม ครับ ครับ
อาจจะมีพวกปลาแห้งปลาอะไรเยอะใช่ไหมอาจารย์นะ
เยอะมากมีครกด้วย
ถ้าเกิดครับอ่าครับ
มีครกด้วย
นะวางไว้เฉยๆนี่คนเขาไม่ดูหรอกครับ
ครับ
ถ้าเกิดมีกลยุทธ์นะครับอาจารย์ว่าจะต้องเล่าเรียกว่าบอกเรื่องราวซะหน่อยว่ากว่าจะได้ปลาแห้งพวกนี้มาต้องล่องเรือออกทะเล
สมัยเด็กๆอาจารย์เขาเขาอาจจะตกวิชาเรียงความ
ครับ นั่นนะครับอาจารย์
คือไม่ได้ไม่ได้สอนให้เขียน
ครับ
เรื่องราวเล่าเรื่องราวไม่เป็นคนไทยเล่าเรื่องราวไม่เป็นผูกผูกก็เรียกว่าผูกเนื้อเรื่องไม่เป็น
คือถ้าคิดไม่ออกเนี่ยง่ายๆผมสังเกตดูนะครับอันนี้ขออาจจะ
ครับ
แหมจริงๆก็ถ้าประชาสัมพันธ์ไปแล้วต้องมาเป็น <laughs> เขาเรียกว่าอะไรครับสนับสนุนรายการอาจารย์นะอย่างเจ๊เล้งอย่างเงี้ยเป็นต้น
โอเค โอเค
อาจารย์เห็นไหมเวลาอาจารย์เดินเข้าไปเจ๊เล้งเนี่ยเจ๊เล้งจะบรรยายลกแกะซะจนอาจารย์นี่โอ้โหนิวซีแลนด์แกะนิวซีแลนด์นี่มันสุดยอดนะ
ครับ อ่าสุดยอดมาก
แล้วเจ๊เล้งเขาบรรยายในเรื่องไอ้พวกอะไรต่อมีอะไรอีกนะอาจารย์นะ
ครับ ครับครับ
อาจารย์จะรู้สึกว่าการเล่าเรื่องของเขาเนี่ยจากอะไรที่ไม่น่าสนใจเนี่ย
เป็นเรื่องที่น่าสนใจ
โอ้โห เห็นไหมครับ
ครับ
นี่นี่คือตัวอย่างนะแล้วอาจารย์ย้อนยุคดูหนังขายยาในอดีตอาจารย์เห็นไหม
อ่า ครับ
บางทีเอ๊ะเราก็ไม่อยากจะอะไรยาพวกนี้นะนะแต่กระแสที่เขาพูดตอกย้ำอยู่เรื่อยๆนะครับอาจารย์ครับ
ครับ ต้องเข้ามาอบรมอาจารย์ต้องเข้ามาเรียนหนังสือ
ครับ เนี่ย
ถ้าเรียนหนังสือก็จะ
อ่าผมว่าต้องมาเป็นลูกศิษย์อาจารย์สุรชัยไงเอามากลยุทธ์เนี่ยแปลกใหม่ใหญ่ดัง
รู้เทคนิคเคล็ดลับ ครับ
เพราะผมแอบตามอาจารย์นะอาจารย์นี่ก็ไม่ธรรมดานะครับเพราะผมแอบเข้าไปดู
ครับ ครับ
เฟซบุ๊ก อาจารย์นะ
โอ้โหขอบคุณมากอาจารย์
โอ้อาจารย์นี่โอ้โหแฟนคลับเยอะ ซึ่งเราไม่ใช่เชียร์กันนะครับแต่บอกไงว่าถ้า
ครับ ครับ
เอส เอ็ม อี ทั้งหลายนี่คิดอะไรไม่ออกนี่ติดต่อสถาบันของอาจารย์สุรชัย
ครับครับ
โดยเฉพาะแปลกใหม่ใหญ่ดัง
อ่า
อาจารย์เองเป็นคนที่อัปเดตอยู่ตลอดเวลา
ตลอดเวลาผมเรียนหนังสือตลอดอาจารย์ครับ
ผมดูจาก Facebook นะนะผมเห็นว่าโอ้อาจารย์จะไปวงการนั้นวงการนี้
ครับใช่
ครบหมด
ครับ แล้วก็เรียนหนังสือเองเรียนทุกวัน
ถูกต้องครับ
แล้วก็ถึงบอกไงว่าบางบางคนต้องพูดไงแอบอิจฉาเขานะ
อ้าว
คือเราเนี่ยเราต้องส่งตัวเราเองเรียน
ถูกต้องครับ
หาเงินเองแล้วก็เรียนเองแล้วก็จ่ายตังค์เรียนถือว่าเป็นการการลงทุนเพราะเราชอบเรื่องการเรียนเราเราเชื่อมั่นเรื่องวิชาการ
ครับ ครับ อ้าว ครับ
บางคนเองบริษัทนะมีตังค์ให้ส่งมาให้เรียนแต่ไม่เห็นคุณค่า
อืม อ๋อ
แม่น่าเสียดายเป็นพนักงานบริษัทอุตสาหนะให้สปอนเซอร์แล้วก็ส่งมาเรียนบ้างนะบางคนจัดอบรมบ้างไม่เห็นคุณค่าน่าเสียดาย
ครับ คือคือผมอยากจะเสริมเลยว่าเวลามาตักตวงความรู้กับครูอาจารย์เนี่ย
ครับ ครับ
ต้องเอาให้เยอะๆนะ
เต็มที่
ไม่เต็มเนี่ยเนี่ยเอาให้หมดเลยแปลกใหม่ใหญ่ดังนี่เอากวาดไปให้หมดเพราะว่าเขานี่จะไม่มีโอกาสหรอกครับถ้าเขาเป็นอะไรอยู่ในบริษัทเขานะ
ถามเยอะๆอ่า ถูก ครับ
จะได้รับฟังเรื่องราวแปลกใหม่ใหญ่แล้วก็ดัง
ครับ
แต่อย่างอาจารย์นี่อาจารย์เป็นนักเขาเรียกว่าผมว่านักเทรนเนอร์แล้วก็เป็นสุดยอดในเรื่องของการฝึกอบรม
ครับ ครับ
อาจารย์จะรู้ว่าจะเติมเต็มอะไรยังไง
ใช่ก็มีโอกาสไปเจอพวกเขาเรียกปรมาจารย์ดังๆ
ครับ ครับ
ของโลกจอห์นซีแม็กซ์เวลล์บ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะเออก็จะมีโอกาสแบบนี้
นั่นโอ้โห คนดังครับ นั่นนะครับ
นะครับ
แล้วแล้วผมบอกว่าแล้วที่สำคัญคอร์สไม่แพงด้วยนะ
ครับ
ของเราคนไทย
ก็เรียนแบบคนไทยไง
คือ นั่นนั่นไงครับนั่นหลักพันหลักหมื่นใช่ไหมอาจารย์
ก็จ่ายกันแบบคนไทย ใช่ใช่ถ้าไปเรียนเมืองนอกแพงมาก
โอ้โหแสนล้านเลยนะผมดูคอร์สที่ฮาร์วาร์ดเนี่ยอาจารย์ไปอบรมแค่เดือนนึงเนี่ยก็สักสามแสน
เป็นแสน ครับ ไม่รวมค่าเดินทางนะอาจารย์ค่าเดินทางไปอยู่กินที่นั่นก็อีกอีกหลายแสนนะอาจารย์
ครับ อ่าถูกต้องครับอย่างน้อยครึ่งล้านครับแต่ถ้าเกิดไปสักคอร์สสองเดือนนะ
ครึ่งล้าน ครับ
ล้านห้าขึ้น
อ๋อ
ฮาร์วาร์ดนะครับ
ใช่แพงมากเลยอาจารย์แม่
ครับแต่อย่างเงี้ยมาเจออย่างอย่างอาจารย์อาจารย์เป็นต้นเนี่ยผมว่าจบเลยแปลกใหม่ใหญ่ดัง
ครับ เพราะผมว่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันเหมือนแบ่งงานกันทำเนาะ
ครับ
อย่างวิชาชีพอย่างพวกเราเนี่ยเป็นที่ปรึกษาบ้างเป็นโค้ชทางธุรกิจบ้าง
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นเทรนเนอร์เป็นวิทยากรบ้างเนี่ยคือเราอ่ะก็จะคร่ำวอดเนี่ยอาจารย์ก็อ่านหนังสือเป็นประจำ
โอ้เยอะเลยผม
หน้าที่เรานี่คือหน้าที่เรา
ครับหน้าที่
สำหรับหน้าที่ผู้ประกอบการคุณก็ทำมาหากินไปซะ
ครับ ครับ
คุณอาจจะไม่มีเวลามานั่งอ่านหนังสือ
อ่ะถูกต้องครับ
คุณก็มาพึ่งเราก็เหมือนกับเตะบอลอาจารย์
ครับ
กองหน้าก็เตะไปซะไอ้กองหลังเราก็ส่งอะหน้าที่เราก็คอยส่งเขาคอยส่งเขา
ครับ ครับ
มันเหมือนแบ่งงานกันทำนะ
ถูกต้องถ้าอาจารย์ถ้าถ้าท่านผู้ชมฟังผมพูดกับอาจารย์สังเกตดูไหมครับว่าจะได้ความรู้อะไรใหม่ๆจากผมและอาจารย์เสมอ
ถูก
เพราะว่าผมและอาจารย์นี่คือเราจะเดินทางมากไง
อัปเดต
ครับอัปเดตแล้วสำคัญไม่ได้เดินทางอย่างเดียวนะ
ครับ
คือเรียกว่าทฤษฎีปฏิบัติประสบการณ์ครบสามอย่าง
ครับ
คือจะไม่ใช่เอ๊ะคิดอย่างเงี้ยแล้วมาพูดล่อฝรั่งมาเข้าใจยาก
ไม่ไม่เราเคยเป็นผู้บริหารมาเราเคยเป็นผู้บริหารมา
ถูกต้องครับอาจารย์
ครับวันนี้รายการต้องขอขอบคุณอาจารย์อุทิศ ศิริวัลมากครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
แปลกใหม่ใหญ่ดังนะครับขอบคุณครับอาจารย์
ครับแปลกใหม่ใหญ่ดังนะแปลกใหม่ใหญ่ดังนะครับสไตล์ของอาจารย์อุทิศครับแน่นอนที่สุดอาจารย์อุทิศก็มีไลฟ์สไตล์สบายๆนะครับสัปดาห์หน้านะครับในช่วง How to เฮงพบกับอาจารย์อุทิศเช่นเคยครับแต่ตอนนี้เราพักชมสิ่งที่น่าสนใจและกลับมาชมช่วงเซลคลิกสักครู่ครับ